สวัสดีครับ วันนี้สองรถสวยจะมานำเสนอ รถขุดเล็กนะครับผมยี่ห้อ Kubota kx91-3 S2 นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น4เสานะครับผม ตัวนี้มี เล่มทะเบียนมาพร้อมนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมท่านใดที่กำลังมองหารถขุด คูโบต้า4เสา อยู่นะครับผมท่านสามารถเข้ามาทดลองและเทสขับกันได้นะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ทางร้านเราตั้งอยู่ ที่นี่นะครับผม ตัวนี้ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับเป็นของคูโบต้าเลยนะครับผมปั๊มก็ปั๊มเดิมๆนะครับของคูโบต้าเลยนะครับ control สั้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับผม ช่วงล่างเป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับผม ตัวนี้จะมีลาย piping มาให้ด้วยนะครับผมหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือลายหัวกระแทกนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบรถขุดคูโบต้าอยู่แล้ว ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสามารถจับจองกันได้เลยนะครับผมคันนี้ มีเล่มทะเบียนมาพร้อมนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหารถ ขุดคูโบต้า ใช้ในการทำงานก่อสร้างใช้ในการ รับจ้างใช้ในการ เข้าสวนเข้าไร่คันนี้ก็เหมาะสมอยู่นะครับผม บูมอาร์มอะไรก็ตัวนี้ก็จะยาวนะครับผมสามารถตักขึ้น6ล้อได้ สบายมากเลยนะครับผม สำหรับรถขุดคูโบต้าตัวนี้นะครับผมเรื่องอะไหล่ ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าคูโบต้ามีศูนย์อยู่ทั่วประเทศนะครับผม ท่านสามารถเข้าศูนย์ซื้ออะไหล่ได้เลยนะครับผมสำหรับรถขุดคูโบต้านะครับผม ก็เป็นที่ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถขุดคูโบต้านะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ ถ้าอยากดูก็สามารถดูได้นะครับผม สามารถโทรเข้ามาสอบถาม ที่เบอร์ 0874868293 นะครับผม 0874868293 นะครับผม ราคาผมตั้งไว้ที่ 350,000 บาทครับพร้อมเล่มทะเบียน ราคา 350,000 บาทนะครับผม ถ้าหากท่านใดไม่อยากพลาดรถขุดคูโบต้า kx91-3S2 ท่านสามารถโทรเข้ามาจองได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0874868293 นะครับผม มีคันนี้มีคันเดียวนะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับผม ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ถ้าหากมีสินค้าตัวอื่นเข้ามาอีกทางเราจะนำเสนอให้ท่านดูนะครับผม ก็ฝากสินค้าตัวนี้ไว้สำหรับท่านที่สนใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ